ที่มีเครื่องรางของขลังที่มีลักษณะใหญ่ๆแบบนี้นะคะซออยากจะแนะนำว่าด้วยตัวผิววัตถุของเขาเนี่ยนะคะมันมีความธรรมชาติมีความน่าสัมผัสให้โดนกับผิวกายของเราเพื่อรับความศักดิ์สิทธิ์รับพลังอำนาจลักษณะการเลี่ยมแบบนี้นะคะซอขอแนะนำเลยนะคะให้เลี่ยมเป็นแบบฉลุค่ะลูกค้าจะได้อารมณ์ของความเป็นเนื้อทองแต่ได้ความฉลุลายที่สามารถมองเห็นไปบนพื้นผิวของตัววัตถุชิ้นนั้นๆได้อย่างสวยงามอย่างวัตถุชิ้นนี้นะคะของลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างยาวนะคะซอขออนุญาตละไว้ในคำพูดซึ่งหลายๆท่านคงจะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ ซึ่งการฉลุลายลักษณะที่เป็นใบเถาวัลย์นี้บ่งบอกถึงความหมายที่ดีที่เป็นสิริมงคลนะคะบอกถึงความเจริญงอกงามอายุที่ยืนยาวและความเจริญรุ่งเรืองค่ะเราได้นำมาสอดแทรกกับงานเลี่ยมกรอบทองลักษณะที่เป็นงานฉลุแบบนี้ซึ่งกินเวลาไปถึงสามวันเต็มๆโดยใช้น้ำหนักทองของกรอบนี้ถึงบาทกว่าๆเลยค่ะก็พร้อมส่งมอบกับงานสวยๆชิ้นนี้พร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองแนบไปให้กับลูกค้าท่านนี้ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆที่ให้เกียรติและไว้วางใจใช้บริการที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีมากๆค่ะ